สวัสดีครับพบกับผมคุงเซสนะครับ โอเค วันนี้อยู่เกม Infinity Flight นะครับ โอเค มา เรามาเล่นกันดีกว่านะครับ เครื่องผมใช้ก็จะเป็น เจ็ดสามเจ็ดเก้าร้อย นะครับ รุ่นนี้ก็มี Lion Air มีอะไรนะ นกแอร์ใช่ไหมที่มันใช้ Air Asia จะเป็น เอ สามสองศูนย์ นะครับนะ คือไอ้เครื่องนี้มันน้อยดีนะครับ <laughs> คือเล็กดี เครื่อง เจ็ดสี่เจ็ด เล่นไม่ไหว มันใหญ่เกินนะครับ ไปชิคาโกดีไหมนิวยอร์ก นิวยอร์กก็ดีนะครับ ไปเริ่มที่ เจ เอฟ เค นะครับ เจ เอฟ เค John F Kennedy นะครับ รันเวย์เราจะเลือกรันเวย์ตัวนี้ดีกว่ามันยาวดี สิบสาม อาร์ นะครับ โอเค ภาพอากาศขี้เกียจตั้งนะครับ มา คือผมเล่นไม่เป็น คือเข้าใจไหมขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ <laughs> นะนะ ก็รู้มันลงไงแต่ลงไม่ได้จริงอ่ะ นะ แล้วครับผมก็เงยหน้าเครื่องไปอ่ะ เชิดหน้าเกินอ่ะ โอเค แบบก่อนอื่นนะครับ เรามาหาว่าเรา โอ้โห รันเวย์ อืม ครับ ครับ เอ่อ ตอนนี้เราจะไปตรงนี้ดีกว่านะครับ เราจะเอา โอเค เราจะไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็เราก็จะไปตรงนี้ นี่ บวก แน่นะครับ เราจะไปลง เค ไอ เอส พี นะครับ สนามบินตัวนั้นนะครับ อืม เราก็จะบวก แน่ เป็นไง เส้นทางการบิน อ่ะ สุดยอดนะครับ นะ โอเค ตรงนี้ก็เราจะออกแล้วนะครับ อ่า ทุกอย่างไม่ต้องเซตนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเซตกลางอากาศเก่า ดีไหม แอล ที altitude นะครับ หรือความสูงการบินผมจะตั้งไว้ อ่า สามหมื่นฟุตนะครับ ตอนนี้นะครับ คือตัวความสูงผมเอาสักเท่าไหร่ดีอะ สามพัน ใช่ไหม สามหมื่นเป็น สามหมื่นเกินไปมั้ง ผมว่าเอาสักสองหมื่นพอแล้ว ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยมัน อ่า ตัว ไอ้ตัวเจ็ดสามเจ็ดมันไม่น่าไปถึงอะนะครับ ตัวนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ่ะ อย่าพึ่ง แฟบนะครับ เราจะใช้แฟบสุดเลยนะครับ ในการขึ้นนะ เฮมนี่คือเชิดหัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ไฟไอเป็นสปอยเลอร์ไม่ต้องเท่าไหร่นะครับ มันไว้ใช้ลงจอดนะครับ โอเค เบรกนะครับ เอาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค รอศูนย์ เอ่อ ศูนย์น่าจะสั่งได้แล้วนะครับนะว่า ready to take off นะครับ checklist หมดทุกอย่างแล้วนะครับ อ่า ขั้นแรก เร่งเครื่องครับ ผมไม่รู้มันเร่งเท่าไหร่นะ แต่ผมเร่งร้อยนะครับ แล้วก็ วี วัน มาเท่าไหร่อ่ะ ผมเอา วี วัน ร้อยยี่สิบแล้วนะ วี วัน rotate rotate ร้อยเจ็ดสิบนะครับ มาดูสิผม rotate อะไร ตอนนี้ผมเอากด Auto Pilot เลยนะครับ เพื่อให้มันสบายนะครับ นะ Auto Pilot นี่มันดีอย่างหนึ่ง คือมันจะเพิ่มความสูงให้เราอัตโนมัตินะครับ รู้สึกว่าเครื่องมันแรงผ่อนไม่ มันไม่ มันเชิดสูงเกินไปหรือเปล่านะ ผมว่านะ อืม เชิดสูงมากครับ เอ๊ะ สูงเกินไปละ นั่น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  บอกครับ เชิด เชิดสูงเกินนะ ความเร็วตกนะครับ เราก็จะเอียงเอียงหน่อยนะครับ เพื่อให้มันได้กับตัวเรดาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือบินตรง <laughs> คือแบบ นะ เขาบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยเก่งด้านนี้เท่าไหร่นะครับ คือบินมันก็พอได้นะ แต่แบบ แบบนี้ไม่ไหวอะนะครับ หัวนี้พยายามบินแมนนวลนะครับ ข้อดีคืออะไร คือมัน มันควบคุมเองนะครับ ซึ่งเราจะทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นไปถึง สองร้อย นะครับ แล้วเราจะเปิด ออโต้ไพลอต นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วผมเปิด Autopilot แล้วกันนะครับ มันจะได้ขับเองนะครับ ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับนะ เพดานบิน สามหมื่น ฟุตจะแตะถึงไหมนะ <laughs> ผมก็ว่าแหละครับนะ เที่ยวบินมันระยะสั้นนะ มันไม่น่าถึงหรอก หรือว่าเครื่อง วี วัน สองร้อย นะ เอ๊ะ โรท วี วัน ถ้าจำไม่ผิดมันประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละ <laughs> นะ หรือ ร้อยเจ็ดสิบ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า rotate นี่คือหลังจาก วี วัน ไม่ได้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวนะครับ องศาเยอะเหมือนกันนะ เราออกตรงทะเลนะครับ จะไม่มีอะไรนะครับ ห้องนักบินนะครับ กัปตัน เออ ผมลืม gear up แป๊บด้วย ว่าไม่เครื่องช้า ลืมปิดแฟบ แฟบนี่คือทำให้มีอากาศไหลเทเยอะนะครับ มันจะทำให้แบบตัว ยังไงเดี๋ยว มันเร็วขึ้น น่านไง น่านไง ผมลืมปิดแฟบจริงๆด้วย เปิดแฟบ ลืมปิดแฟบนะครับ เออ เอาหมื่นสองก็พอแล้วนะ ตัวนี้ rudder คือตัวมันจะเป็นหางแผ่นหางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปถึงนิดหน่อยเราก็จะทำการ autopilot นะครับ เปลี่ยน autopilot นะครับ ให้มันไปยังทิศทางตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ เพราะใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเพิ่มองศาไปตรง เอ้ย ใช่ไหม Overspeed คือความ speed เกินนะครับ ผมเริ่มดูปิด autopilot เลยครับนะ เออ บังคับเองครับ manual โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกิน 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 แน่ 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 ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ พยายามรักษาศูนย์ให้ได้นะครับนะ เอ้ย ว่าทำไมมันช้า ลืม ลืมปิดแฟบ คือถ้าไม่เปิดแฟบนี่คือเครื่องบินมันบินไม่ขึ้นเลยนะครับนะ อืม แผนที่ก็ไกลเหมือนกันนะ โอ้โหโอ้โห ลืมดู ลืมดู ขี้เกียจแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ autopilot นะครับ เครื่อง ปกติก็จะควรดันไว้เท่านี้นะครับ เครื่อง สามพันสอง นะครับ ไต่ความสูง ตามจริงตรงนี้ไม่ควรไต่แล้วนะครับ มันคือควรจะแบบลดความสูงนะ แต่ว่า นะ ก็อย่างนั้นแหละ นะ <laughs> ครับ ผมก็ไม่ใช่นักบินนะครับ ความเร็วถ้ามันเกินร้อย เอาสักพันแปดก็พอมั้ง ไอ้เมื่อกี้มันเกินไปนะครับ ลดเหรอ โอเค คือตอนนี้นะครับว่ามันเร็วไปนะครับ ไม่ใช่เร็ว คือมันเครื่องกำลังหมดนะครับ What เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องมันเจอลม ลมสวนเหรอ เฮ้ย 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 เครื่องมัน เครื่องมันเจอลมนะครับ ตรงนี้มีลม ลมแรงนะครับ เครื่องบินส่ายเลยนะครับ แน่ เจอลมนะครับ ลมเนี่ยอันตรายนะครับ ถ้าแบบโดนเจอลมจริงๆเนี่ย อันตรายนะครับนะ โอเค ขับอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ออโต้ไปซะ เอานี่ไป วี เอส ที ศูนย์นะครับ เพื่อรักษาระดับการบินไว้นะครับ หัวเครื่องก็จะดันที่ ห้าสิบ นะครับ เพื่อว่ามันน่าจะ โอ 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 สี่ ผมลืมดู ถ้าเครื่องบินบินเร็วไปนะครับ เครื่องก็จะเกิดฉีกได้นะครับนะ ประมาณหัวประมาณนี้แหละกำลังโอเคนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ ห้าสิบ นะครับ อันนี้คือปกตินะครับ เร่งความสูงสักหน่อยนะครับ อืม ไม่น่าเร่งละนะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ สนามบิน ก็เราจะลดลงทีละพันนะครับ แปดร้อยดีไหมคือตามจริงนะ มัน เรา เรา เราเร็วเกินไปอ่ะ ตอนนี้คือเราเร็วเกินไปอ่ะ เกียร์ลง พยายามรักษาเครื่องอยู่นะครับนะ ประมาณนี้กำลังโอเคนะครับ สามพันนะครับ โอเค หันหัวเครื่องมาทางนี้หน่อยนะครับ เออ ผมว่าผมว่ามันเกินไปแล้วนะ ความสูงมันสูงเกินแล้วนะครับนะ <laughs> ปิด autopilot ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เป็นบังคับแบบ manual นะครับ เราจะลงความแบบเร็วแบบสายฟ้าแลบนะครับ นะ เกมนี้ใช้สมาธินะครับ <laughs> ตรงนี้เห็นไหมน่ะ ด้านล่างเนี่ยครับ คือเส้นที่ว่าความสูงนะครับ ที่ควรจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เออคือ ต้องกดเบรกแล้วครับ ไม่งั้นไม่ได้ ความเร็วมันสูงเกิน โอเค โอเค easy easy มันจะถึงไหมนะ ขับแมนนวลซะด้วยนะครับนะ ไม่เป็นไรครับ รันเวย์ยาว แล้วก็ปลดเบรกไปซะนะครับ เชิดหัวนิดนึง ถึงไหมนะ ถึงอยู่ ถึงอยู่ เชิดหัวนิดนึงนะครับ ไม่น่าถึงอ่ะ โอ้ แอะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเจอแบบนี้นะครับ ให้หันหัวเครื่องขึ้นนะครับ แล้วถึงลงจอดนะครับ โอเค เปิด reverse thrust reverser นะครับ โอ้ นะครับ แน่ เป็นไง ฮะ ในที่สุดครับเราก็ลงจอดได้นะครับ เออ คือเมื่อกี้นี่แบบ เอ่อ ผมอธิบายนะครับ Engine off ตรงไหนนะ อ่า สปอยเลอร์ ตรงนี้ออกนะครับ ตอนนี้แฟบก็ให้ปิดนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเครื่องมันเอียงๆนะ ฮะ เครื่องมันเอียงๆไหม คิดเหมือนผมไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลงจอดหรือว่าอะไรนะครับ นะ คือไอ้เมื่อกี้นะครับที่ว่า เครื่องมันเด้งออกจากรันเวย์นะ เพราะว่าตัว ตัวอะไรอะ ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว เอ่อ ตัวความเร็วเครื่องบินมาเร็วเกินนะครับ มันก็เลยทำให้ มันเด้งออกจากรันเวย์นะครับนะ อ่า ถ้าเครื่องบินมาเร็วเกินนะครับ ให้ความรู้นิดๆนะครับ อืม ก็ นะ กี่นาทีแล้วล่ะ อ่านมากี่นาทีแล้ว ไม่ได้บอกซะด้วยนะครับ ก็ อ่ะ ไงก็ขอบคุณตามชมลืมกดไลค์กด subscribe ครับ กับ ในครั้งแรกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมนะ